ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอนำเสนอสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากข้อมูลเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์การว่างงานและการเลิกจ้าง มีผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จำนวน เก้าแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ คน และมีผู้ประกันตนมาขึ้นทะเบียนขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน หกพันหกร้อยห้าสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหกเก้า เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนพบว่ามีผู้ขอรับประโยชน์ทดแทน ลดลงร้อยละ หกจุดสองศูนย์ โดยสาเหตุการว่างงานคือการลาออกจากงาน ห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า คน การเลิกจ้าง เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน และสิ้นสุดสัญญาจ้าง สองร้อยหกสิบสาม คน ภาวะความต้องการแรงงานนายจ้างสถานประกอบการ แจ้งความต้องการแรงงาน เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อัตรา อุตสาหกรรมที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุดอันดับแรกคือ การผลิต สองพันสองร้อยเจ็ด อัตรา การขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์และจักรยานยนต์ สองพันยี่สิบสาม อัตรา อาชีพที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุด หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ เก้าร้อยห้าสิบห้า อัตรา สอง แรงงานด้านการประกอบ เก้าร้อยยี่สิบสี่ อัตรา อุตสาหกรรมที่มีความต้องการมากที่สุด หนึ่ง การขายปลีกยกเว้นยานยนต์และจักรยานยนต์ เก้าร้อยห้าสิบห้า อัตรา สอง การผลิต ผลิตภัณฑ์อาหาร เจ็ดร้อยห้าสิบสอง อัตรา ผู้สมัครงานที่มาใช้บริการกับกรมการจัดหางาน ผ่านสำนักงานจัดหางานจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก คน การบรรจุงาน สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน ตำแหน่งที่มีผู้สมัครงานและบรรจุงานมากที่สุดคือ หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ สอง แรงงานด้านการประกอบ ความต้องการแรงงานพบว่านายจ้างสถานประกอบการต้องการแรงงานประเภทไม่ระบุเพศมากที่สุด รองลงมาเพศชาย ช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี มีโอกาสได้งานทำมากที่สุด และเมื่อจำแนกตามวุฒิการศึกษา ระดับมัธยมศึกษามีโอกาสได้งานทำมากที่สุด รองลงมาระดับ ปวช การไปทำงานต่างประเทศของแรงงานไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อมูลเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คน เพิ่มขึ้น จากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ สามสิบห้าจุดแปดเจ็ด จังหวัดที่มีแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศมากที่สุด คือจังหวัดอุดรธานี นครราชสีมา ขอนแก่น ประเทศที่มีแรงงานไทยไปทำงานมากที่สุด คือไต้หวัน สาธารณรัฐเกาหลี ประเทศอิสราเอล ตามลำดับ การทำงานของคนต่างด้าว จำนวนคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือในภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้อมูลนะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดหมื่นห้ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปดหก จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว สี่ สัญชาติ คือ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จำนวน หกหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเจ็ดหก ของคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือ จังหวัดที่มีคนต่างด้าวคงเหลือมากที่สุด คือ จังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี ตามลำดับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ